สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่แดงก็มาเลาะป่าอีกแล้วเนาะ ให้เพื่อนๆชมดอกฟันสิงโตเนาะ บาน เยอะมากแล้วก็จะแบบว่าประมาณ มันแก่แล้วเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้เยอะมากเนี่ยเห็นแบบ นี่ ประมาณนี้เยอะมาก ถ้าจะเก็บก็ต้องรีบเก็บนะตอนเนี้ยแต่วันนี้พี่แดงไม่ได้เก็บดอกฟันสิงโตนะ พี่แดงจะไปเก็บดอกเอ้ยจะไปเก็บผักเสี้ยนฝรั่งนะ เดี๋ยวเราไปเก็บผักเสี้ยนฝรั่งกันเลยเนาะ ไปกันเลย เรามาเก็บกระเทียมเอ้ย ผักเสี้ยนฝรั่งเพื่อน เห็นไหม งามมาก พี่แดงเห็นมาหลายวันแล้วนะ <laughs> ไม่ได้เก็บ ไม่ได้เก็บยุ่งยุ่งอยู่เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย กำลังอ่อนๆเลยเพื่อนๆยังไม่ออกดอก กำลังจะออกดอก ดอกใบอ่อนๆเลย ก้านอ่อนๆ นี่ดูชัดๆ อันนี้ผักเสี้ยนฝรั่งนะ ภาษา อังกฤษนะ Carlic Carlic mustard นะ สวย อ่อนมากเพื่อนๆเอาไปทำผักเสี้ยนดองเนาะ กลิ่นก็เหมือนผักเสี้ยนนะรสชาติอะไรเงี้ยก็เหมือนนะเวลาเอาไปดองนะ งามมาก แค่ แค่กอนี้กอเดียวก็ ก็ได้เยอะแล้ว ใบงามงาม มันจะแตกมาใหม่ไหมเนาะ เนี่ย อันนี้แหละเขาเรียกผักเสี้ยนฝรั่ง ใบฟันสิงโตงามมากเพื่อนๆงามจริงแต่ไม่ได้เก็บนะ เก็บผักเสี้ยนกันต่อดีกว่า เห็นเขาบอกผักนี้ก็กินได้นะ ดูในช่อง YouTube ฝรั่งนะ เนี่ยแบบเนี้ย ก็กินได้นะแต่ไม่ได้เก็บนะ เก็บแค่แค่ผักเสี้ยนเนาะ ดอกก็จะเป็นสีเหลือง อุ้ยงามมากเลยเพื่อนๆ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้นะผักเสี้ยนเนี่ย เอาไปผัด ไข่ก็ได้นะทุกคน ไม่ใช่ว่าทำทำได้แต่เป็นผักเสี้ยนดองอย่างเดียวนะ ทำได้หลายอย่างถ้าอยากทำนะมันไม่มีอะไรตายตัวหรอกทุกคน นะ ใบมันจะคล้ายใบตำแยนะแต่ว่ามันไม่คันเนาะใบตำแยมันจะคันนะทุกคนต้อง คนชำนาญก็รู้แล้วเนาะคนยังไม่รู้จักก็ประมาณนี้ มันก็จะเป็น แบบนี้ บางคนยังไม่รู้จักว่า มือใหม่นะมือใหม่ มันก็จะคล้ายใบตำแยสังเกตให้ดีๆเนาะ มืออาชีพก็รู้แล้วแหละเนาะ นี่อุ้ยงาม งามคักงามนี่ งามปลำปะเหลือ กำลังอ่อนๆเลยเพื่อน เสียงดังกลกๆมันหักเนาะมันมันอ่อนนะทุกคนเออ มันอ่อนนะจ๊ะเห็นไหม อืม สวยไหมสวยไหม กำลังงามเลย ตรงนี้ออกดอกแล้ว ตรงนี้เริ่มออกดอกนะ เริ่มแก่ อากาศดีมากเพื่อนๆแต่ว่า ลมมันแรงเนาะ ลมมันแรงแบบแต่ว่า แดดอะไรเงี้ยมันดีนะแต่ว่าเสียอย่างเดียวลมมันแรงลมแรงมาก ช่วงนี้นะ อุ้ย ผักลืมผัวก็เพียบ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เก็บกินดูเลยผักลืมผัวนี่ <laughs> ผัวเครือง <laughs> ผักผัวเครือง ยังไม่ได้แบบลองกินเลยนะเพื่อนๆ เก็บผักเสี้ยนก่อน เดี๋ยวมันแก่ก่อน อุ้ยงามจริงๆยอดอ่อนๆเลย เห็นไหม ยอดงามงาม ผักตีนตุ๊กแกก็เยอะ ตีนตุ๊กแกเนี่ยเอาไปชุบแป้งทอดอร่อยนะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้ตีนตุ๊กแก เห็นไหม เวลาโดนมันก็จะติดเสื้อนะ เรียกตีนตุ๊กแก นี่ได้สวยมากเลย บรรยากาศดีมากเพื่อน นี่ ฟันสิงโต เสียงนกดาวร้องจิ๊บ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  เยอะ อุ้ยบนนู้นน่ะบนเขาอะเยอะมาก ขี้เกียจปีน เก็บอยู่ล่างๆนี่ ขี้เกียจปีนขึ้น รับรองไม่มีฉี่หมานะเพื่อนๆเพราะว่ามันมันอยู่ตามเชิงเขานะ มันไม่ได้อยู่ เป็นป่าพื้นราบนะมันเป็น มันเป็นภูเขาเนาะ เนี่ยโอ้ยเนี่ยเพื่อน เยอะมาก ดูเพื่อนๆเยอะมาก เก็บต่อเก็บต่อ อุ้ยอ่อนมาก หักดังโพละโพละ ดูตีนตุ๊กแก นี่ ตีนตุ๊กแกสวยมาก เอาไปชุบแป้งทอดอร่อยอร่อยนะตีนตุ๊กแกอะ ไม่เชื่อลองทำดูเลย พี่แดงก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ เก็บจากบนเขานะ ตอนนี้ก็มาอยู่ข้างล่างแล้ว ให้ดูบรรยากาศ เห็นไหม สวยไหม ดอกฟันสิงโต กับดอกมาการิตาสีขาวอะเล็กๆอะ เหมือนดอกเดซี่อะดอกเดซี่สีขาวแต่เป็นดอก เล็กๆอะดอกดินอะเออประมาณนั้น บรรยากาศก็จะประมาณนี้ใบไม้ยังไม่ผลินะเพื่อนๆ ใบไม้ยังไม่ผลิแต่ว่า ดอกไม้พวกดอกไม้นี่ก็จะบานกันหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าพี่แดงเก็บได้มาเยอะ มาเยอะขนาดไหนเนาะ ดู พี่แดงไม่ได้เอา เอาถุงมาใส่เนาะ สะพายเป้น้อยๆมาก็เลยใส่ในเป้นะ เห็นไหมเพียบเลยเยอะมาก นี่ ส่วนวิธีทำนะ วิธีทำผักเสี้ยนดองเดี๋ยวจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะเพื่อนๆ เพราะคลิปนี้มันยาวแล้วเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ชอบก็กดไลค์พี่แดงด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ